จะมาเสนอ 5 บุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย ที่โด่งดังขึ้นมาได้โดยไม่ต้องใช้หน้าตาช่วยสำหรับคนดังคนแรกคน Gen Y และคน Gen Z หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักและไม่เข้าใจว่าเขาดังยังไง แต่ถ้าไปถามคนรุ่นพ่อรุ่นแม่คนวัย 50 ขึ้นไป ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักชายคนนี้ เขาคือนักร้องลูกกรุงชื่อดัง หยาดนภาลัย หยาดนภาลัยหรือชื่อจริงคือสุริยพงษ์การวิบูลย์เรียนจบชั้นมศ3หรือเทียบเท่ามัธยมต้น ในใจจริงเขานั้นอยากเรียนต่อแต่พ่อแม่ไม่เห็นด้วย เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยมีอาชีพทำนา เห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนสูงๆเพื่อมาทำนาแต่อย่างใด เขาจึงหนีออกจากบ้านเข้ากรุงเทพคนเดียว มาทำงานแบกเครื่องดนตรีในวงดนตรีจุฬารัตน์นอกจากแบกเครื่องดนตรีแล้วเขายังสามารถแต่งเพลงเองโดยใช้นามปากกาว่าหยาดนภาลัย และได้มีโอกาสร้องเพลงคั่นเวลาบ้างในบางครั้ง จนย้ายมาอยู่วงดนตรีเพ็ญศรีพุ่มชูศรีและได้แต่งเพลงเองร้องเพลงเอง 4 เพลง แต่ไม่ดัง มาดังในปีพศ 2521 ในบทเพลงลำน้ำพอง โดยใช้ชื่อในขณะนั้นว่านรินทร์พันธนาคร ให้คล้ายกับชรินทร์นันทนาคร ที่ตัวหยาดนภาลัยมีร่องเสียงที่ใกล้เคียงกันมาก และแต่งเพลงแก้ให้ดาวใจไพจิตรที่กำลังดังในขณะนั้น มาร้องแก้ตนเองในเพลงสาวน้ำพองสะอื้นและโด่งดังในชื่อของหยาดนภาลัยในปี 2525 เมื่อนำเพลงเก่ามาร้องใหม่ทำดนตรีใหม่ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ต่อมาในปี 2540 นำเพลงของชรินทร์นันทนาคร มาร้องแทบยกชุด เช่นเพลงเรือนแพท่าฉลอม และแสนแสบ ก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้ในปี 2525 เลย คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครรู้จักหน้าตาของหยาดนภาลัยนัก และเข้าใจกันไปว่า สมมาตรไพรหิรัญนักแสดงชายในขณะนั้นที่มาเป็นพระเอกมิวสิกในเพลงของหยาดนภาลัยเสมอๆว่าเป็นตัวหยาดนภาลัยตัวจริง ส่วนสาเหตุที่ไม่เล่นมิวสิกเองนั้นก็เพราะหยาดนภาลัยถูกโกงค่าตัวจากค่ายนั่นเอง เลยจำเป็นที่ต้องหาคนอื่นมาแสดง และการโดนโกงครั้งนั้นก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดความเครียดสะสม จนมีโรคมากมายยาวนานกว่า 13 ปี และหยาดนภาลัยเสียชีวิตในปี 2553 จากอาการเส้นเลือดในสมองแตกและหัวใจวาย